ครับ ก็ขอสวัสดีครับ นักเรียนชั้น ป.5 ทุกคนนะครับ ที่เรียนออนไลน์กันที่บ้านนะ ช่วงนี้เนาะ โควิดระบาดนะครับ อย่าออกไปไหนนะครับ อยู่บ้านดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะครับ กินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ให้ครบ 5 หมู่ด้วยนะ เพื่อที่ร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับ โอเค เจอกับคุณครูครับวันนี้ครับนะ คุณครูอ๊อฟนะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการปฏิบัติตนนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของการบริหารจิตแล้วก็การเจริญปัญญานะครับ ซึ่งเมื่อคาบที่แล้วเนี่ยคุณครูได้สอนนักเรียนไปเรื่องของการบริหารจิตแล้วก็การเจริญปัญญาใช่ไหมครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มันก็มีอะไรครับ มีเรื่องของสติสัมปชัญญะถูกต้องไหมครับ เรื่องของสมาธิแล้วก็เรื่องของปัญญานะครับ สี่อย่าง ทีนี้วันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนมาปฏิบัติตนนะครับ ให้เกิดการบริหารจิตแล้วก็การเจริญปัญญา ว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับนะ ก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนลองตอบดูว่า ประโยชน์ของการบริหารจิตแล้วก็การเจริญปัญญามีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับ ทำให้เราเป็นไงครับ จิตใจสงบไหมครับ จิตใจสงบนะครับ รอบคอบไหมครับ มีความรอบคอบนะ ความจำเป็นไงครับ ความจำดีไหม ความจำดีนะครับ อารมณ์เป็นไง เบิกบานแจ่มใสนะครับ โอ้ เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้คือประโยชน์คร่าวๆนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูครับ วิธีการปฏิบัติตนนะครับ ของการบริหารจิตแล้วก็การเจริญปัญญาเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณ 5 ขั้นตอนนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องกล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้า โดยการตั้งนะโมสามจบนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa นะครับ สามจบ จากนั้นก็กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ก็คือ Iminā sakkārena นะครับ Buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi นะครับ จบแล้ว หลังจากนั้นก็ขั้นตอนที่ 2 เราก็สวดมนต์ไหว้พระสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยนะครับ ก็คือ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā นะครับ แล้วก็ท่องไปเรื่อยๆนะครับ พอจบแล้วเนี่ย ขั้นตอนที่3นะครับ เราก็สำรวมจิตใจนะครับ ตัดความกังวลต่างๆออกไปนะครับ คิดแต่สิ่งที่เรากำลังจะทำในตอนนั้นกำหนดเวลาในการฝึกปฏิบัตินะครับ บางคนจะฝึกประมาณสัก2นาที3นาที4นาที5นาทีก็ได้นะครับนะ ได้หมดเลยนะครับ ขอให้เรา ตั้งใจทำแค่นั้นนะครับ ต่อจากนั้นเราก็พนมมือขึ้นนะครับ กล่าวคำอธิษฐานว่าบัดนี้ข้าพเจ้านะครับ จะฝึกจิตภาวนานะครับกำหนดสมาธิ ด้วยการยืนการเดินการนั่งและการนอนอะไรก็ว่าไปนะครับ จากนั้นก็ ตั้งใจฝึกด้วยความภาคเพียรอดทนนะครับ จนเกิดสมาธิแล้วก็ สมดังความตั้งใจปรารถนานะครับ แล้วก็ทำไปนะครับ ซึ่ง รูปแบบใน การปฏิบัติเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นการนั่งสมาธินะ การนั่งสมาธิหรือว่าเลือกฝึกในอิริยาบถอื่น เช่นการเดินจงกรมก็ได้นะครับ การยืนสมาธิก็ได้นะครับ การนอนก็ได้นะครับ ตามที่เราถนัด ยกตัวอย่างการนั่งสมาธิเราก็นั่งสมาธินั่ง หลับตาแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็คิดอยู่ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่กำหนดลมหายใจนะครับ เข้าออกเข้าออก นะครับ ให้สติของเราเนี่ยรู้ตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ หายใจเข้าหายใจออกนะครับ นะ หรือว่าจะเป็นการเดินจงกรม การเดินจงกรมก็ จิตเราก็จะอยู่ ที่การก้าวเดินนะทีนี้ก้าวซ้ายก้าวย่างขวาก้าวย่างไปเงี้ยนะครับนะการยืนสมาธิก็ได้นะครับ หรือว่าการนอนสมาธินะครับนะก็ทำตามที่ตนเองถนัด นะครับหลังจากนั้นครับพอเราฝึกได้แล้วเนี่ยใกล้จะครบเวลาที่เรากำหนดแล้วเนี่ย สมมติว่าทำสัก5นาทีนะครับ พอใกล้จะถึงเวลาแล้วก็ ให้พวกเราเนี่ยกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์3ครั้งนะครับ จากนั้นก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลที่เราได้ทำบุญในครั้งนี้เนี่ย ให้กับ ญาติพี่น้องหรือว่าให้กับตนเองหรือให้พ่อแม่อะไรก็แล้วแต่นะครับ อุทิศส่วนกุศลได้หมดเลยนะครับ เป็นบุญกุศลสำหรับตัวเราเองด้วยนะครับ แล้วก็ให้ผู้อื่นได้ด้วยนะ อันนี้คือ 5 ขั้นตอนของการฝึกปฏิบัติการเจริญจิตแล้วก็การเจริญปัญญา นะครับ ทีนี้มาดูครับประโยชน์บ้าง ประโยชน์ที่เราทำไปเมื่อกี้เนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับ แน่นอนเลยนะครับ 1มันทำให้จิตใจเราสงบนะเบิกบานแจ่มใสไม่วิตกกังวลครับความจำก็ดีด้วย มีความคิดที่รอบคอบ มีความกระฉับกระเฉงนะครับ มีความมั่นคงในอารมณ์นะครับ อารมณ์ก็จะไม่แปรปรวนง่ายนะครับนะมีประสิทธิภาพในการทำงานด้วยทำงานก็จะสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเรามีสติมีความตั้งใจนะครับ นอนหลับง่ายด้วยนะครับ ไม่เชื่อไปลองทำดูนะครับคุณครูเนี่ยทำเป็นประจำทุกวันเลยนะครับ จบลงไปแล้วนะครับ เรื่องของการวิธีการปฏิบัติการบริหารจิตแล้วก็การเจริญปัญญานะครับ มีอยู่ 5 ขั้นตอนนะครับ ทีนี้มาดูกิจกรรมของพวกเรานะครับ เดี๋ยวครูจะให้พวกเราเขียน 5 ขั้นตอนนะครับ วิธีการปฏิบัติตนในการบริหารจิตแล้วก็การเจริญปัญญาเนี่ยลงไปว่ามีอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 นะครับ เขียนลงในสมุดของตัวเองนะครับ ทำงานให้เสร็จนะครับ มีความรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ที่คุณครูได้มอบหมายให้นักเรียนทำนะครับ ฝึกให้เป็นนิสัยนะครับทำงานให้สำเร็จนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เจอกันนะครับสัปดาห์ต่อไปนะสำหรับวันนี้ครูก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ